ศึกษาดูที่ลูก เพราะไม่อยากเห็นชาวพุทธเราทะเลาะกันไง ต่างฝ่ายก็ต่างศึกษาหาความรู้แล้วปฏิบัติซะลูก เอากำลังเนี่ย ไปทะเลาะกับศาสนาอื่นซะลูก อย่าทำตัว เป็นคนโง่และอวดฉลาดนะลูก พระเจ้าตรัสแล้วนี่ ลูกจะลบล้างศาสนาพุทธเหรอ ลูกจะลบลบล้างหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเหรอลูก พระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้านั่น ว่าพระอรหันต์จะหมดจากโลกเมื่อไหร่พระเจ้าค่ะ อานนท์ตราบใดมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจักไม่ว่างจากพระอรหันต์นะอานนท์ ศึกษาที่ลูกศึกษาด้วยความเคารพและปฏิบัติที่ลูกเอานำมาปฏิบัติที่ลูกอย่าทะเลาะกันที่ลูก คนทะเลาะกันอยู่ก็แสดงว่าไม่ใช่ชาวพุทธนะลูก ชาวพุทธต้องเอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่นั่นทะเลาะกันทำไมนะลูกนั่น รู้จักแยกแยะที่ลูกผิดถูกชั่วดีเราเข้าใจนี่ด้วยเหตุด้วยผลเหตุผลต้องเหนือชีวิตนะลูกนะ อย่ามาทะเลาะกันที่ อรหันต์ไม่มีหรือมีปฏิบัติดูสิลูกสันทิฏฐิโกในการรู้เห็นเอง นั่นน่ะเดี๋ยวบอกว่าคนนั้นไม่ใช่พระอรหันต์ ถ้าเกิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ล่ะ ไม่เป็นกรรมหนักเหรอ สาหัสกันนะลูกนะพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ตราบใดมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจักไม่ว่างจากพระอรหันต์ มรรคแปดคืออะไร ศีลสมาธิปัญญา ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเรียกว่ามรรคแปด สมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุดนะลูกนะ ลองที่ปฏิบัติที่สละเป็นสละตายที่ต้องสลบสลายสามหนปางตายนับไม่ถ้วนเหมือนศาสดาเอกของไตรภพคือพุทธเจ้าที่ เป็นกรรมหนักนะลูกนะถือว่าประมาทหลักคำสอนของพุทธเจ้า จมในมหาเวจีนรกนะลูกนะหรือว่าไม่ใช่ชาวพุทธ หรือว่าไม่เข้าใจเรื่องบุญเรื่องบาปไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปแต่เหวทุกคน เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวลูกเราไม่เข้าไปก้าวไก่นะเพราะหลวงปู่ด่าใครไม่เป็น ตั้งแต่โน่นตั้งแต่เป็นเด็กโน่นไม่รู้ว่าคำด่าเป็นยังไงจนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่นี่ไม่เคยด่าใครนะแต่ที่เทศขึ้นนี่ธรรมนี่วินัย ไหนล่ะเอาอะไรมาด่าแต่ตำหนิเออตำหนิตำหนิตามธรรมตามวินัยแต่จะให้หลวงปู่ด่าคนนั้นคนนี้ ด่าเขาทำไม ไม่มีประโยชน์ แต่เอาธรรมเอาวินัยมาตำหนิเออตำหนิ ตำหนิแล้วถ้าเกิดว่าคนนั้นได้ดี คนนั้นเขาก็ดีไปดีเองได้บุญเอง แต่ถ้าตำหนิแล้วคนนั้นเขาไม่ได้ดีเออก็แล้วแต่กรรมของเขา นี่เป็นอย่างนี้หน้าที่นะลูกนะ หน้าที่ของพระของสมณะคือต้องทำตัวเป็นครูเป็นบาตามธรรมตามวินัย ลุงไม่อยากเห็นพวกเรามาทะเลาะกัน รู้ได้ยังไงว่าไม่มีพระอรหันต์และรู้ได้ยังไงว่ามีพระอรหันต์ ดูต้องเข้าใจตัวนี้ รู้จักแยกแยะที่ลูกลูกรู้ได้ยังไงว่าไม่มีพระอรหันต์ แล้วลูกรู้ได้ยังไงว่ามีพระอรหันต์ ถามว่าจะแวะเข้ามาว่าอ่ะหลวงพ่อน้อยรู้ได้ยังไงล่ะรู้ตามธรรมตามวินัย ที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์อานนท์ตราบใดมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจักไม่ว่างจากพระอรหันต์หลวงปู่เอาตัวนี้ ไม่ใช่ความคิดหลวงปู่แต่อยู่ในธรรมในวินัย เจตนาเรานั้นอยากเห็นสองนิกายนี่รวมกันเสียด้วยซ้ำ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับอุบาสกอุบาสิกาทั่วโลกนี่ ชาวพุทธเราจะได้มีสติกำลังปัญญา ว่าพระเป็นผู้บอกผู้สอน เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับฆราวาสญาติโยม ลูกจะเห็นเลยว่าโอ้นี่ พระทุกรูปสมบูรณ์บริบูรณ์จริงๆบวชมาเพื่อละเพื่อวางจริงๆ อันนี้ไม่เป็นเหมือนที่เราพูดนี่ ก็ดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ ใครจะได้ลาภสักการะมาก หาวิธีแล้ว ไอ้ช่วงนี้อะไรที่ว่าดัง เหรียญรุ่นไหนดี เออก็ว่ากันฟัดอ้าว เอาอะไรดีละตอนนี้เอากุมารทองดีก็กุมารทองกำลังดังก็กุมารทองอะไรดีตอนนี้พญานาคกำลังดังเอ้าเอาก็เอาพญานาคขึ้นมาเอ้ามาเอาเหรียญเป็นพญานาคไปแล้วอะไรจะกำลังดังล่ะแล้วจะบอกว่าไอ้เบสสุวรรณกำลังดังสร้างเหรียญเบสสุวรรณขึ้นมาอีกสารพัดที่จะทำ แล้วเหรียญสอนพวกลูกได้ไหม